สมยศเจริญยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กมาส่งของที่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยันม่าหนึ่งร้อยห้าสิบ ดี ไอ วาย ตัวนี้ที่ติ๊กเคยได้ไลฟ์สดไป บ้างแล้ว แล้วเสร็จแล้วมีลูกค้า ที่อยู่จังหวัดเดียวกัน คือจริงๆเนี่ยติ๊กเป็นคนจังหวัดชัยนาท แล้วก็มาส่งลูกค้าอำเภอใกล้เคียงที่ตัวเองอยู่ก็คืออำเภอสรรบุรี วันนี้ติ๊กอยู่ที่วัดพระแก้วนะคะกำลังจะไปส่งคุณลุงที่อยู่ใกล้เคียงกับวัดพระแก้วนี่แหละค่ะ พอดีติ๊กมารอแกในวัดนะ เดี๋ยว ติ๊กเอาเครื่องให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่สวยมากเลย แล้วก็เป็นเครื่องเดิมด้วยค่ะ พอดีแกบอกว่าให้เก็บสีให้หน่อย ไม่ว่าจะเป็นสีมูเล่ แล้วก็สีตรงไหนที่ไม่สวย อยากให้เก็บให้มันสวย เพราะว่าไหนๆก็ซื้อเครื่องแล้ว อยากให้ เครื่องที่จะเอามาใช้สวยงาม นี่ค่ะ
บางทีผมก็ไม่ค่อยได้ขายที่บ้าน